สวัสดีครับผม ตอนนี้กะ มาถึงงานแล้วครับ มาถึงหน้างานแล้วครับพี่น้อง โอ้ยนะครับ เต็ม มากินข้าวก่อน ถ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ อาญะอาญะ ว่ามันงานกาชาด ผู้ใดสิมาแหน่หรือ มาฮอดแล้วไป พิมพ์มาเบิ่งกันนะครับ โอ้ เนี่ย เดี๋ยวจักหน่อยก็จะไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็กำลัง ตั้งเวที ภาพบรรยายครับพี่น้อง ไฟ 19 ต้นนะครับ ทีมไลท์ จูดี้นะครับ เนี่ยโอ้ยจองละเอาลืมสาดลงมา เอาสาดมาจองครับผม มื้อนี้แม่ผมมานำนะครับ ก็ต้อง เอาสาดมา โอ้ยผู้ใดก็สาดผืนใหญ่ล่ะ ผู้สนับสนุนครับฝ่ายหลาย นี่ รถตู้ครับ รถตู้ลำโพงนะครับ อุ้ยเขาเจ้าจองแล้ววะ ตัว เอาสาดมาแม่ สาด สาด สาดมาจองแม่ มาหอดก่อนจองก่อนหรอวะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ เอื้อนไปไหนล่ะ ไม่หอดสี อันนี้จะพามาเบิง รอบๆนะครับ รถแห่นะครับผมรถแห่จะ มาถึงนะครับ รถแห่สองคันนะครับผมบ่แม่นคันเดียวเด้อพี่น้อง อันนี้เวที สาวน้อยเสด็จแดน โอ้โห มาเกอร์สาว เมเกอร์สาว โอ้ บ่แม่นธรรมดาแล้วพี่น้องนะครับ รถแห่ครับ ลำเพลินเต้ยเสด็จ สองคัน ใหญ่กว่าตอนปิดฤดูกาลครับ นี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นซุ้มนะครับที่ นี่เป็นซุ้ม ว้าวนะครับบ้านโฮมฮักนะครับผม นี่ มาฮอดกะฟ้าวถ่ายบรรยากาศให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งนะครับผม เต็มเลยนะครับ ส่วนเสื้อสีดำนะครับ ด้านหน้าเวทีเลยนะครับ พี่น้องเด้อ นะครับ โอ้แนวกินหลาย จักหน่อยนี่เพิ่นก็สิเปิด บึ้มบึ้ม โอ้บรรยากาศโดยรอบ ฮ้อนคักครับผม ปลอดฝนนะครับ โอ้ เสาไฟ19ต้นงานกาชาด ต้องเอาสาดมาจองซะเลยครับ จักหน่อยมันก็สิลองเครื่อง เดี๋ยวสิเอา ของขวัญให้บอสโจก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวท่าเบิ่งคลิปเด้อครับ นี่จะเป็นกี่คลิป จะเอาอะไรไปให้บอสโจนะครับ มื้อที่ไปเอาอยู่จากรถมา แน่สิเป็นโตจั่งใด ฝาก เดี๋ยวไปเอาสาดก่อน เอาสาดมาปูจองไว้ครับ พ่อค้าแม่ค้า อาญะ FC แฟนคลับก็เริ่มมานะครับ เต็ม โอ้มาขนลุกเนาะ มาเบิ่งทางเข้ากัน ฝนบ่ตกนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ บรรยากาศดีมาก ตอนเย็นเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยครับ ทางนี้ก็เป็น ทางหนึ่งก็ไปโดมนะครับ ถ้าตรงไปนะครับ นี่ขี่มาถนนไฮเวย์นะครับ ตรงนี้ก็เลี้ยวฟัดเข้ามาเลยเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ ถ้าไผมาทางสารคามนะครับ เดี๋ยวไปเอาสาดครับ ผู้จัดการ มาเดียว เนี่ยผมจอดหน้าเลยครับ สบายใจครับ โอ้ลานจอดรถ เพิ่นว่าข้างล่าง50เพิ่นข้างเทิงนี่70ว่าซั้น ไปพี่น้องจั่งใดก็ อย่าลืมนะครับ กลุ่มปิดก็ได้ ถ้าผู้ใด ไม่สามารถที่จะมาได้นะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ผู้ใดมาได้ก็พบพ้อกันครับ สนามกีฬากลางบ้านแพงโกสุมพิสัยสารคามครับ สารคามน้ำบ่ต้อง หาหม้องจองให้บัดนี้ ไปปูสาดไว้ เดี๋ยวก็เก็บบัตร จั่งใดก็ทักทายกันได้นะครับ FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คน FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพบพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ